ชวบวันนี้อ๊อฟภาวัตจะมาเล่าถึง ห้า ข้อดีสำหรับรถหมดสัญญาเช่าว่าเป็นอย่างไรนะครับ ข้อ หนึ่ง ประวัติรถชัดเจน รถหมดสัญญาเช่าทุกคันมักจะอยู่ในบริษัทที่เป็นบริษัทใหญ่ มีการดูแลรถดี ประวัติชัดเจนสามารถตรวจสอบได้ ข้อที่ สอง อายุการใช้งานน้อย สภาพดี ส่วนใหญ่ใช้ สามถึงห้า ปี เครื่องยนต์ เกียร์ ระบบช่วงล่าง ระบบไฟต่างๆ ยังดีอยู่ แถมบางคันยังเหลือประกันศูนย์อีกด้วย สาม ราคาถูกกว่าตลาด ส่วนใหญ่จะขายจำนวนมากหรือว่าขายเป็นล็อต ราคาจะถูกกว่าตลาด ถูกกว่าเต็นท์ ถูกกว่าลานประมูล ทำให้คุณได้รถสภาพดีในราคาที่คุ้มค่ากว่า ข้อ สี่ มีตัวเลือกให้เลือกเยอะครับ รถหมดสัญญาเช่ามีมากมายหลายรุ่น หลายยี่ห้อ หลายราคา ให้คุณได้เลือกตามงบประมาณ แล้วก็ความต้องการ แต่อย่าลืมต้องเร็วนะครับ ข้อที่ ห้า เอกสารซื้อขายง่ายไม่ยุ่งยาก เพราะว่ารถหมดสัญญาเช่าส่วนใหญ่มีเอกสารครบ มีการตรวจสอบได้ แถมบางที่ยังมีบริการไฟแนนซ์อีกด้วยนะครับ และนี่ก็คือ ห้า ข้อดีของการซื้อรถหมดสัญญาเช่า ใครสนใจครับ เข้าไปดูได้ที่ อาร์ ดี ดี Car Center เรามี สอง โกดังครับ เทพารักษ์และบางนา มีรถให้เลือกมากกว่า หนึ่งพัน คันในทุกๆเดือน รวมถึงรถทุกคันมีใบเคลมด้วยครับ อย่างคันนี้ ยาริสนะครับ ปี สองพันสิบเก้า ราคาแค่ สองแสน ต้นๆเองครับ ใครอยากได้ทักมานะครับ กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ บาย